สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้ติดตามชมรายการ RMU Channel กับผมพีรพจน์ยอดยิ่ง ประจำวันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 ซึ่งผมจะนำเสนอข้อมูลข่าวสารรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ตลอดจนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจมายังท่านผู้ชมทุกท่าน ผ่านทางช่อง Skyline Cable TV จังหวัดมหาสารคามนะครับ เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้ไปที่สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับ ที่ห้องประชุมชั้น 4 อาคารบรรณราชนครินทร์นางประภาพรพิมพาศรีพิรม ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนำบุคลากรและนักบรรณารักษ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และมหาวิทยาลัยเครือข่ายกว่า 12 แห่ง เข้าร่วมการอบรมการใช้ฐานข้อมูล IG Library โดยมีทีมวิทยากรจาก IG Publishing บรรยายการใช้งาน และให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมอบรมจำนวนกว่า 30 คนครับ สำหรับ IG Publishing เป็นฐานข้อมูลออนไลน์ประเภทหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่รวบรวมเอาสำนักพิมพ์ชั้นนำไว้กว่า 100 แห่ง ทั้งสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัย สมาคมองค์กรเฉพาะทาง เพื่อให้บริการกับหน่วยงานสถานศึกษา ภาครัฐ ภาคเอกชนสำหรับการสนับสนุนให้อาจารย์ นักศึกษา นักวิจัย ทุกสาขาวิชา สามารถเข้าถึงสารสนเทศได้ง่าย และสะดวกรวดเร็วครับ โดยผู้เข้าร่วมรับการอบรมจะได้เรียนรู้การเข้าถึงเว็บไซต์ การสร้างบัญชี วิธียืมหนังสือออนไลน์ การใช้งานแบบออฟไลน์ และการใช้เครื่องมือในการสืบค้น การใช้งานบน PC สมาร์ทโฟน ทั้งนี้เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจ สามารถนำเอาความรู้ไปปรับใช้ และบริการแก่หน่วยงานของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ทำให้ดูเป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะครับ อันนี้คือจากแอปพลิเคชันในมือถือ เราก็กดเครื่องหมายบวกตัวนี้ ตัวนี้ครับเป็นตัวที่ถ้าเราไม่เอาสแกน QR code ให้เราเอาตัวเลขที่ปรากฏอยู่ ใน
ไปติดตามเรื่องราวของนักศึกษาโควต้ากันบ้างนะครับ โดยทางกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้จัดโครงการเซ็นสัญญานักศึกษาโควต้าความสามารถพิเศษ ประจำปีการศึกษา 2559 เพื่อให้นักศึกษานั้นได้รับทราบถึงการร่วมกิจกรรมกับมหาวิทยาลัยครับ ที่ห้องประชุมเธียเตอร์ อาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี กองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยรองศาสตราจารย์ดร.ประดิษฐ์เอกทัศน์รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและทรัพยากรมนุษย์ ว่าที่ร้อยตรีอนิรุทธแดงหยง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษาและบุคลากร ได้ร่วมเป็นสักขีพยานในการเซ็นสัญญานักศึกษาโควต้าความสามารถพิเศษ ประจำปีการศึกษา 2559 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยนักศึกษากว่า 300 คน พร้อมด้วยผู้ปกครอง ได้เข้าร่วมโครงการดังกล่าวอย่างพร้อมเพรียงกัน ทั้งนี้เพื่อรับทราบถึงเงื่อนไขการเป็นนักศึกษาโควต้าความสามารถพิเศษ ให้ได้รู้จักกฎระเบียบของมหาวิทยาลัย และการเข้าร่วมกิจกรรม นอกจากนี้เพื่อให้นักศึกษาได้รู้จักหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความสามารถพิเศษ อาทิ การเข้าร่วมชมรม To be Number One ชมรมยิงปืน นอกจากนี้ยังต้องเข้าร่วมการเป็นนักกีฬา การเข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการ และกิจกรรมอื่นๆ ตามความสามารถของตนเอง เพื่อสร้างชื่อเสียงให้แก่ตนเองและมหาวิทยาลัยในลำดับต่อไปครับ ทิ้งท้ายข่าวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของการปรับปรุงหลักสูตรนะครับเพื่อรองรับตลาดแรงงานครับโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้จัดการประชุมปฏิบัติการเตรียมการจัดทำและปรับปรุงหลักสูตรแผนการเรียนเพื่อให้มีการจัดการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานครับ โดยการจัดงานในครั้งนี้มีขึ้นที่ห้องประชุมวินยูคุวานันท์ชั้น 5 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาตามนโยบายการจัดการศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของนักศึกษา การปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์การเรียนรู้ของนักศึกษาให้มีคุณภาพตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษาครับ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมมีความรู้ความเข้าใจในแนวทางการจัดการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับรูปแบบวิธีการจัดการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน ที่สามารถประยุกต์ใช้ในการพัฒนาการจัดการศึกษาโดยมีดร.อลงกต ยะไวผู้อำนวยการสำนักสหกิจศึกษามหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลเป็นวิทยากร ซึ่งกล่าวถึงการใช้กลยุทธ์ในการพัฒนาหลักสูตรที่ตรงตามความต้องการของสังคมให้มีมาตรฐานในระดับนานาชาติมีเป้าหมายเพื่อที่จะผลิตบัณฑิตที่มีสมรรถนะพร้อมกับการทำงานในตลาดแรงงานครับ การจัดการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานเป็นการเรียนรู้เชิงประสบการณ์ที่จะช่วยให้นักศึกษามีโอกาสในการประยุกต์ความรู้ทักษะการทำงานและทักษะเฉพาะที่สัมพันธ์กับวิชาชีพได้รู้จักชีวิตการทำงานที่แท้จริงก่อนสำเร็จการศึกษาซึ่งจะต้องได้รับความร่วมมือจากสถานประกอบการในการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรของสถาบันอุดมศึกษาให้สอดคล้องกันเพื่อให้ได้บัณฑิตที่ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานมากยิ่งขึ้นครับ ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจนะครับ โดยวันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของการขอยินดีต้อนรับนะครับสำหรับคณะผู้วิจัยที่จะมาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับ โดยทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับทั้งคณาจารย์บุคลากรเจ้าหน้าที่รวมไปถึงนักศึกษา ก็ต้องขอต้อนรับนะครับสำหรับผู้ที่เข้าร่วมรับการอบรม การพัฒนาศักยภาพนักวิจัย และข้อเสนอชุดโครงวิจัยเพื่อชุมชนท้องถิ่น ของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏในกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหรืออีสานเหนือนะครับซึ่งก็จะมาร่วมการอบรมนะครับในระหว่างวันที่ 11 ถึง 12 กรกฎาคม 2559 ที่จะถึงนี้ณห้องประชุมวินยูคุวานันท์ชั้น 5 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก็หวังว่าทุกๆท่านที่มาเข้าร่วมรับการอบรมในครั้งนี้นะครับก็จะได้รับความรู้ความเข้าใจ รวมไปถึงพัฒนาศักยภาพด้านการวิจัย และก็มีโครงงานวิจัยดีๆ เพื่อบริการวิชาการต่อชุมชนในลำดับต่อไปนะครับชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามทุกคนก็ยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งครับและทั้งหมดนี้ก็คือความน่าสนใจของ RMU Channel ผมพีรพจน์ยอดยิ่งพร้อมทีมงานกลุ่มงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเถิดชาติศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
ทางเราจะลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศนะครับ ไปจากเพชรบูรณ์
24 ชั่วโมง คือพันธสัญญาที่สพช.หรือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ตั้งใจที่จะให้บริการช่วยเหลือชีวิตผู้คน ทันทีที่เกิดเหตุร้ายแรงฉุกเฉิน โทรแจ้งสายด่วน 1669 ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ลมชัก ตกต้นไม้ ถูกงูกัด อุบัติเหตุ โรคประจำตัว ช็อกกระทันหัน แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือผู้พบเห็น สามารถโทร 1669 ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญงานด้านช่วยชีวิต รวมถึงอุปกรณ์ และเครื่องมือทางการแพทย์ จะเข้าไปช่วยเหลือชีวิตได้อย่างทันท่วงที ทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีค่ะ ปปง ยึดทรัพย์ ยาเสพติด
อย่าตกใจหลงเชื่อเป็นอันขาด ถ้ามีผู้แอบอ้างสำนักงานปปง อย่าไว้ใจเพื่อนในโลกออนไลน์ ที่จะหลอกให้โอนเงินเป็นอันขาด ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน